ก็วันนี้ตำรวจสน.ร่มเกล้าก็ไปตรวจสอบ
ครับ
ที่บ้านหลังหนึ่งนะฮะหลังจากได้รับแจ้งบอกว่าเนี่ย มีการเนี่ยฆาตกรรมโดยคนที่ก่อเหตุเป็นลูกชาย
ครับ
ส่วนผู้เสียชีวิตเป็นแม่นะฮะ ลูกชายอายุสามสิบสามแม่อายุเจ็ดสิบสามปีนะครับบ้านหลังนี้อยู่ในซอยเคหะร่มเกล้าซอยยี่สิบเจ็ด แยก เจ็ดขีดสอง เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร และศพเนี่ยอยู่ในอ่างอาบน้ำ ลักษณะมีการใช้ปูน โบกทับปิดบังอำพรางคาดว่าตายมานานนับสัปดาห์
ครับ
นะฮะ คนก่อเหตุเนี่ยในบอยรับสารภาพอ้างว่าฆ่าแม่เพราะแม่ชอบบ่น โดยรัดคอแม่ขาดอากาศหายใจเสียชีวิตจากนั้นนำศพไปไว้ที่อ่างอาบน้ำ พร้อมทั้งโบกปูนผสมกับเสื้อผ้าปิดเอาไว้เป็นชั้นๆนะฮะ
ครับ
พลตำรวจตรีเกียรติกุลสนธิเนนผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามเนี่ยบอกว่าหลังจากนายบอยไป มอบตัวไปแจ้งตำรวจว่าตัวเองก่อเหตุ ก็ได้ถูกควบคุมตัวและเอาตัวมาสอบถามนะฮะ
บ้านหลัง
นายบอยเนี่ยมีประวัติอาการป่วยทางจิตเวชรักษาอยู่กับโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา
บ้านหลังนี้เอ่อ สองคนแม่ลูกเนี่ยอยู่ อาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ประมาณปี
นะครับเอาเดี๋ยวลองฟังท่านผู้การหน่อย
ปีนะครับได้นะครับซึ่ง เอ่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับฝ่ายสืบสวนนะครับรวมถึงสายตรวจนะครับก็พาตัว นายบอยมานะครับมาถึงที่เกิดเหตุเพื่อจะ มาพิสูจน์ทราบว่า มีการกระทำดังกล่าวเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับหลังจากที่ตรวจสอบแล้วก็พบว่ามี มีศพของ คุณวรนันท์ซึ่งเป็นมารดาของนายบอยนะครับ อยู่ใต้ อ่างอาบน้ำในห้องน้ำนะครับแล้วก็มีเสื้อผ้าจำนวนประมาณสักห้าสิบชิ้นนะครับ ผสมกับปูนการชันสูตรพลิกศพอยู่เนื่องจากเป็นการตายผิดธรรมชาตินะครับในส่วนของตัว คุณตาลหรือบอยเนี่ยเราก็ได้ดำเนินการควบคุมตัวไว้นะครับเดี๋ยวจะได้ดำเนินคดีต่อไปครับบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้
ตำรวจบอกว่าบอยไม่ได้ใช้ยาเสพติด
สองคนแม่ลูกเนี่ยอยู่ประมาณ
คือไม่มีประวัติใช้ยาเสพติดแต่มีประวัติป่วยจิตเวช
พักอาศัยอยู่ที่บ้านหลัง
ครับ
วันนี้ชินก็ไปในพื้นที่เกิดเหตุฮะ
ครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาภายหลังจากที่ในบอยเนี่ยถูกควบคุมตัวเอาไว้นะฮะ
ครับ
ก็ ตรงพื้นที่บ้านจุดเกิดเหตุเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นชุมชนเคหะร่มเกล้าซอยยี่สิบเจ็ดนะฮะตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็กันพื้นที่เอาไว้เนี่ยไม่สื่อเข้าไป
ครับ
แต่เราได้คุยนะฮะได้คุยกับเพื่อนสนิทของคุณป้าวรนันท์หรือว่าป้าสุนะฮะก็เป็นที่รักของชาวบ้านละแวกนี้แหละฮะแต่ด้วยความที่ป้าสุเนี่ยมีลูกชายป่วยทางจิตคือชาวบ้านก็ยืนยันนะฮะอย่าง
ป้าสุนี่คือผู้ตาย
เนี่ย ป้าสุคือผู้ตาย
อ่า
หรือว่านางวรนันท์เนี่ยแหละครับคนเดียวกันเขาก็บอกว่าเอาจริงๆอ่ะก็ยืนยันนะฮะว่าบอยเนี่ยพี่จงไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่ว่ามีอาการป่วยทางจิตมานานแล้ว
ครับ อืม อืม
ชาวบ้านไม่กล้ายุ่งเพราะว่าถ้าเกิดเวลาที่ป้าสุเนี่ยแกออกไปหาข้าวข้างนอกบ้านบอยเนี่ยชอบเอากระดาษเนี่ยมาเผาบ้านตัวเองเป็นประจำเลย
โอ้
อย่างครั้งล่าสุดเนี่ยประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยบอยไปชั้นสองของบ้านแล้วจุดไฟ ใส่กระดาษใส่ลังกระดาษเนี่ยแหละฮะแล้วไฟก็ลุกพลึบชั้นสองโชคดีเหลือเกินที่ตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านเห็นทันว่ามีกลุ่มควันก็ไปดับไฟกันไว้ได้เนี่ยแหละครับแต่ส่วนตัวก็ไม่กล้ายุ่งหรอกเพราะว่าบอยเนี่ยชอบอาละวาดนะครับส่วนอีกคนนึงนะครับก็อันนี้คือเพื่อนบ้านนะอีกคนนึงคือคุณป้าไพฑูรย์นะฮะแกเป็นเพื่อนบ้านแต่แกรู้สึกแปลกๆเพราะปกติเนี่ยป้าสุเนี่ย มักจะออกจากบ้านเนี่ยทุกวันเพื่อไปหาข้าวหาปลาให้กับลูกชายตัวแกเองเนี่ยคืออยู่กับลูกสองคนไงแต่ปรากฏว่าประมาณหนึ่งสัปดาห์ไม่เจอป้าออกมาเลยก็แปลกใจแอบไปสอดส่องดูหน่อยสิปรากฏว่าไปเจอบอยเนี่ยบอยเนี่ยนะมันลุกลี้ลุกลนอยู่ในบ้านคือเดินไปเดินมาไม่ยอมนั่งและปกติเนี่ยจะออกมาสูบบุหรี่บุหรี่หรือว่าเดินออกนอกบ้านเนี่ยบอยไม่ออกมาแล้วก็ก็แปลกใจก็
อืม
พยายามที่จะไปคุยกับประธานชุมชนว่าเดี๋ยวไปดูในบ้านหน่อยไหมว่าป้าสุเนี่ยแกไปไหนแล้วปรากฏว่าเมื่อวานนี้เนี่ยฝั่งของอ่าคุณป้าไพฑูรย์แกบอกว่าแกเริ่มได้กลิ่นเหม็นโชยออกมาจากบ้านแล้วด้วยนะฮะเอาไปฟังเสียงหน่อยครับ
ครับ
แม่มันไอ้ลูกมันฆ่าแม่มันตายระวัง
เพิ่งจะเป็นนี่แหละ เพราะว่าแม่เขาก็จะไปหาข้าวหาอะไรเขากินซื้อของให้เขากินตลอด มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาไอเนี่ยเขาเดินไปแล้วก็ไปทุบศาลตรงตรงในซอยที่ทะลุไปตรงเนี้ยเขา ก็มันมีฟันออกมาแล้วชาวบ้านก็วิ่งกันไปดูอ้าวไปเจอเห็นเขากำลังเผากระดาษอยู่ตรงระเบียงบ้านเขาอะ
คือว่าเขาไม่เหมือนแต่ก่อนที่เขาไปแล้วเขาจะหายไปเลยใช่ไหมเขาไม่หายเขาจะเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกผิดสังเกต ผิดปกติแล้วแม่เขาอะเช้าเนี่ยประมาณหกโมงหกโมงกว่าเนี่ยป้าจะใส่บาตรหน้าบ้านจะเห็นทุกเช้าแต่สี่วันห้าวันอะไม่เห็นเลยไม่เห็นแกขี่จักรยานเลยมีคนบอกว่า แม่มันไอ้ลูกมันฆ่าแม่มันตายระวังพูดเล่นกันนะ
ทีแรกก็พูดเล่นนะเนาะ
แต่ว่าไม่มีใครกล้าไปยุ่งบ้านทุกเช้าแต่สี่
คุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยก็ได้พูดคุยกับประธานชุมชนด้วยนะครับอย่างคุณพี่อุทัยแกบอกว่าเอาจริงๆเนี่ยป้าสุก็เคยมาขอความช่วยเหลืออยู่ประจำเลยพี่จงคุณผู้ชม
ครับ
บอกว่าเนี่ยอยากจะให้หน่วยงานเนี่ยเอาลูกไปบำบัดหน่อยเพราะว่าถูกลูกทำร้ายร่างกายอยู่เสมอเลยนะฮะโดยเมื่อช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์กรกฎาคมที่ผ่านมาประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยป้าสุแกก็มาบอกว่าประธานชุมชนไม่ต้องพาลูกไปโรงพยาบาลแล้วนะเธอเนี่ยไปหาหมอเอายาให้ลูกกินและอาการดีขึ้นที่ไหนได้นะฮะปรากฏว่าจากนั้นเนี่ยเขาก็ไม่เจอป้าสุอีกเลยจนกระทั่งชาวบ้านก็มาเมื่อสักครู่เนี่ยอย่างป้าไพฑูรย์เนี่ยแกมาบอกว่ามีกลิ่นเหม็นเน่าเนี่ยโชยออกมาซึ่งตอนแรกก็กะว่าเนี่ยวันนี้เดี๋ยวจะเข้าไปที่บ้านหน่อยไปดูที่ป้าสุอยู่ไหมปรากฏว่าฝั่งของลูกชายในบอยเนี่ยไปบอกตำรวจก่อนนะฮะ
แล้วไปแจ้งทางทีมงานของนักการเมือง ให้เอาลูกเข้าไปว่าแม่เขาจะบอกว่า ก็พยายามจะเอาไปรักษานะแต่มันไม่ไป มันไม่ยอมไปและจับก็จับไม่ได้ เขาก็ไปแจ้งนะไปแจ้งเราแล้วไปแจ้งทางทีมงานของนักการเมือง ให้เอาลูกเข้าไปแต่
แจ้งอะไร
ใช่ใช่แจ้งหลายรอบแล้วอันนี้ลูกเขาเนี่ยคราวนี้เขาไม่ไปเราพยายามเข้ามาจับขอร้องเขาไปก็ไม่ไปเขากลัว ว่ามันจะกลับมาทำลายเขาสุดท้าย นะครับเขาก็ต้องเจอเหตุการณ์ตรงนี้จริงๆเพราะลูกเขา
ที่เขาเขาเคยโดนทำร้ายในกี่รอบ
โอ้โหหลายหลายรอบมากประมาณ สามสี่ รอบที่เขาโดนทำลายอยู่ นะครับก็เขาไม่มีญาติพี่น้องมีสองคนแม่ลูกป้า ก็พยายามจะเอาไปรักษานะแต่
คุณผู้ชมครับคือมีข้อมูลจากตำรวจนะครับเขาบอกว่าบอยเนี่ยมาอาศัยอยู่บ้านหลังนี้กับแม่ได้ประมาณสามปีได้แล้วนะครับและก่อนเกิดเหตุเนี่ยเคยบวชเป็นพระประมาณหนึ่งเดือนด้วยเพิ่งจะลาสิกขาออกมาไม่นานนะฮะ แล้วก็มาอยู่กับแม่เนี่ยสองคน บอยบอกว่ารู้สึกกดดันแล้วก็ไม่เป็นอิสระในการใช้ชีวิตกับแม่นะฮะจนกระทั่งเกิดเหตุสะเทือนขวัญขึ้น
ครับ
เอาจริงๆสตอรี่ของสองแม่ลูกคู่นี้เนี่ยผมคุยกับชาวบ้านคนหนึ่งไว้ด้วยพี่จง
ครับ
คือสองแม่ลูกคู่นี้เพิ่งจะเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้แต่ก่อนเนี่ยคือเขามีสามีนะบอยเนี่ยพ่อเสียชีวิตพ่อเนี่ยเป็นเจ้าของร้านตัดสูทชื่อดังเลย
อืม
และก็ร่ำรวยนะฮะบ้านหลังใหญ่โตแต่พอพ่อเสียแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็ไม่เป็นดังเดิมแล้วอย่างแม่เนี่ยก็เสียใจที่สามีจากไปสุดท้ายก็ต้องมาอยู่บ้านที่เคหะชุมชนร่มเกล้า
อืม อืม ครับ
นะฮะแล้วบอยก็เริ่มมีอาการป่วยนะครับแต่บอยเนี่ยเคยเปรยกับชาวบ้านแล้วแหละว่าเขาอึดอัดที่ถูกแม่เนี่ยบังคับทุกอย่างจะไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยแม่ก็ไม่ให้ไปเที่ยวกับเพื่อนกลุ่มนี้แต่แม่จะจัดแจงกลุ่มเพื่อนให้ซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้ไปเที่ยวกับบอยอันนี้หลายอย่างที่บอยเนี่ยเคยบอกกับเพื่อนบ้านมาด้วย
อ๋อ อืม โอ้โฮ
อืม
นะฮะ
นะครับ
เออ